สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Road to Pokemon Master อี พี ที่ ห้า Crustle ใหญ่คับซอย ก่อนอื่นต้องขออภัยด้วยนะครับว่าโปรแกรมใช้งานตัดต่อรวมถึงทำภาพของผมเนี่ยมันเดี้ยงหมดเลยฮะ เลยต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าครับ เอาโปรแกรมตัวเดิมมาใช้ไปก่อนนะ ตัวปก thumbnail กับตัดต่อข้างในคลิปเนี่ยก็คงจะต้องเป็นง่อยๆแบบนี้ไปก่อนนะครับ ต้องขออภัยอีกทีหนึ่งฮะยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามชมครับ
โอเคครับ อยู่กับ Road to Pokemon Master Season ที่ สองครับตั้งแต่
นี่คือ
Re-Season ไปที่ผมแพ้รัวๆตกไป Expert สี่ Expert ห้า วนเวียนอยู่แถวนี้ตลอดเลยครับ ทีมผมครับมีลูคาริโอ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  ลูคาริโอครับคาแม็กซ์ แอปโซแล้วก็เอนเดอร์กอสครับ ทีมตรงข้ามมีเกนนินจาพิกาจูครับข้างล่างฮะเอ้ยข้างบนครับ เกนนินจาตายไปแล้ว วีนัสซอฮะอยู่กับผมข้างบน แล้วก็มี ปิกาจูยืนเฝ้าบ้านนิ่งเลย โอ้ยอืมไม่ได้ โอ้ย อ้าหลบไม่ทัน หิวหิว เวลมันขึ้นได้ Thunder พอดีเลย พิกาจู อุ้ยตายปิกาจู เออ ตายตัวนึงเยี่ยม โอ้แอปโซมาได้จังหวะพอดีครับ ทำไมมันไม่ล็อกอีกแล้ววะ แอปโซ ไม่ยอมลงครับมาฟาร์มของผมเลย <laughs> ผมลงมาฟาร์มกุ้งบ้าง ได้หรือเปล่า เฝ้าบ้านกันแน่นเลยครับยิงไม่โดน ว้าวว้าวว้าวแรงเว้ย ไปช่วยบอลก่อน ทันไหม คาแม็กพยายามยันไว้เต็มที่ฮะ กลับมาเร็ว อืมดวลกันไป หนึ่งยก เอาดิ โอ้ย เรียบร้อยครับ เอา แล้วด้านล่างโดนดังอ่ะ ยังไม่ได้ดังเลยครับ จังหวะเมื่อกี้จะได้ดังก็ดัน โกโซนแตกพอดี อุ้ย ดังไหมได้ดังไหม อืม วีนาซอร์ตามมา ดังได้สี่สิบแต้มอ่ะ แอบโซไล่วีนาซอร์ไปได้ครับ พร้อมกับพิกาจู อุ้ย โดดแล้ว เออแอบโซเก็บไปได้อีกโอ้ย โอ้ยโดนตีเอาเดรดนอนด้านล่างไปครับไม่ได้ มาเอาโรทอมคืนแล้วกัน เอาแต่ดันอยู่ตัวเดียวคาแม็ก อัปเกรดชูริเคนครับโอ้ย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  เร็วจริง อืมเก็บคาแม็กไปได้ ช่วยกันกับแอปโซครับ โอ้ยดันมาดื้อๆเลยโอ้โหแล้วตั้งในตายหมดเลยครับ แอปโซครับเหลือไว้แต่เหรียญ ด้านล่างเป็นไง เออตามไปช่วยกันยันข้างบนก่อนครับ ได้ไหม ยากครับ โดดมาตรงนี้ แอบโซ เก็บวิลซอ อืมอืมอืม
The final stretch. You're on fire!
โอ้ โหเหรียญเพียบ สองนาทีสุดท้าย เอาแอปโซเก็บไปได้ กูจะวิ่งเข้าไปทำไมวะ อ่ะแต่ว่าลูคาริโอยัง ตีเอา ทันเดอร์มาได้ครับ ด้านล่างแอปโซแอบมาดังโดนแน่ๆแล้วร้อยแต้ม แล้ววินาซออีกครับแปดสิบสี่ ตันเอาไว้ โอ้ ไปดังบังทันไหมเนี่ย อุ๊ย
Five, four, three, two, one. Time's up. You win!
ฮู้ชนะ